ออกแล้วนี่ขึ้นอ๋อ
เออถอยเข้าไปเอา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวมากับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
เส้นลาดพร้าวได้ไง
นี่
เฮ้ย
เดอะมอลล์บางกะปิ
เดอะมอลล์บางกะปิ
อ๋อเดอะมอลล์บางกะปิ อ๋อออย
นะ อ้าว มินมินไม่ให้ค่ะพี่เจี๊ยบคุยหน่อย
เราจะเล่นอะไรดี
สนุกไหม อ้าวพี่เจี๊ยบ
มิสเตอร์แอทอมแอค
ไอ้ยะ <laughs> บายบายหน่อยบายบายหน่อยค่ะ
เห็นเลย